คุณผู้ชมครับ เมืองทองทีวีจะขอพาคุณผู้ชมย้อนกลับมาดูเส้นทางของสโมสรเมืองทองในฟุตบอลลีกครับหรือรีโวคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะฮะ
เมืองทอง
หลังจากที่สโมสรเมืองทองผ่านลำปาง เอฟ ซี มาได้ในรอบ สามสิบสองทีมสุดท้าย
เมืองทองจะ ได้หมายเลขอะไร
พอเดินทางมาถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ เมืองทองจับฉลากได้ออกไปเป็นทีมเยือนครับเราจะบุกเยือนสโมสรพี
เมืองทอง ได้ไปเยือนพีทีสตูลสนามแตกแน่ๆนะครับ
ทีสตูลเอฟ ซีนั่นเองนะครับแม่ก็เรียกว่าการแข่งขันเมื่อวันที่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมา
ต้องบอกเลยนะครับว่าแฟน จะได้ชมนะครับคนเกมของเมืองทอง กัน
ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลเนี่ยสนามแตกพอสมควรเลยนะฮะกองเชียร์ชาวสตูลเนี่ยเดินทางเข้ามาเชียร์
ตัวเป็นๆครับ จากคนไป
พี ที สตูล เอฟ ซี เนี่ยเกือบเต็มความจุเลยละครับ ทั้งที่แข่งขันกันค่อนข้างที่จะเร็วนะฮะ ช่วงเวลา สิบหก นาฬิกาตรงครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับมาชมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของสโมสรเมืองทองของเรานะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะฮะ ผู้รักษาประตูเป็นกรกฎพิพัฒน์นัดดาครับ สองเซนเตอร์ ทรงวุฒิไข้ควรยืนคู่กับอีแชซอง แบ็กซ้าย ชยพลซับมา แบ็กขวาทิสตองโด มิดฟิลด์สามรายนะครับ ประกอบไปด้วยกัปตันทีมนะครับ พิชาอุทราคคณะคำยก และธีรพลย้อยเย้ยครับ ส่วนตัวรุกทางฝั่งขวาเป็นเจริญศักดิ์วงกร ฝั่งซ้าย วิลเลียมพอฟ หน้าเป้า สเตฟานเชโปวิชครับ สโมสรเมืองทองนะครับ มาได้ประตูในช่วงนาทีที่สามสิบเก้า
จังหวะนะครับที่
ครับจากลูกเตะมุมของเจริญศักดิ์วงกรนะฮะ
ป๊อป ตั้งเข้ามา
ก่อนที่วิลเลียมพอฟ
โมงก่อนนะครับ แล้วบอลตกไป
จะเทคตัวขึ้นโมง แล้วก็เป็นอาจารย์เอียงครับธีรพลเยาะเย้ยดีดบอลได้ข้างเท้าข้างขวาเนี่ยฮะ
เข้าเท้าของ ธีรพลเยาะเย้ยนะครับดูครับ ก่อนนะครับติดก่อน
ให้ทีมเมืองทองขึ้นนำทีม
เข้าทางครับ
พี ทีสตูล
ธีรพลเยาะเย้ยนะครับ
เอฟซีไปหนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับแม่ระยะ
ดีดเข้าไปให้
สาม หลา สี่ หลา ห้า หลาเนี่ย
ในนาทีที่สี่สิบครับ
เป็นระยะถนัดของธีรพลเยาะเย้ยเลยนะครับ
เนี่ยครับแต่ ดีดเลยครับ
หลังจากนั้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งเวลาแรกครับเตะมุมคราวนี้เปลี่ยนมาเป็นฝั่งซ้ายบ้างนะฮะแล้วเป็นวิลเลียมพอปอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ขึ้นเทคจังหวะนี้แล้วบอลมันไปตกตรงหน้าธีรพลเยาะเย้ยดีดด้วยเท้าขวา
ตึก นะครับ ประตูครับจังหวะเตะมุมมา บอล โป่งนะครับเข้าทางของ เยอะเย้ยเหมือนกันครับ ง่ายๆเข้าไปครับให้
เล่นทางนะครับเข้าไปตรงตาข่ายให้ทีมเมืองทองขึ้นนำ พี ทีสตูลเอฟ
เนี่ยครับโป่งมาเข้าดีครับ
ซีไปสองประตูต่อศูนย์นะครับก็บอกแล้วละฮะระยะ สาม หลา สี่ หลา ห้า หลาเนี่ย
สองเนี่ยครับ
เป็นระยะของเขานะฮะ
ดีครับแล้วก็แตะเข้าไปง่ายๆเลยครับ
ก่อนที่ช่วงครึ่งเวลาหลังครับ พี ที สตูลเองมีลุ้นนะฮะจากจุดโทษนะครับแม่อาจารย์ชัยฤกษ์งามสมนะครับมองว่าทิสตองโดไปทำฟาวล์ณัฐพลเหนะนะครับแล้วก็เป็นศิวกรทวาสิโกนะครับรับหน้าที่สังหารจุดโทษ
จังหวะครับนับ เอ่อนัด ได้ฟาวนะครับได้
จังหวะนี้เพียงแต่ว่ากรกฎพิพัฒน์นัดดาเดาทางถูกครับพุ่งไปทางฝั่งขวามือของตัวเองและเซฟลูกโทษจังหวะนี้เอาไว้ได้ละครับอืม
ว่า ดาครับ ศิวกรนี่
แม่อ่านจังหวะถูกเลยนะครับสำหรับกรกฎพิพัฒน์นัดดาครับ
ขวาของกรกฎกรกฎอ่านถูกครับล้มตัว
แต่แล้วท้ายที่สุดความพยายามของทีมเจ้าถิ่น
ไล่
พี ที สตูล เอฟ ซี ก็สำเร็จผลนะครับเป็นฉ่ำสุดดีนะฮะเติมเกมทางฝั่งขวานะครับก่อนจ่ายคัตแบ็กเข้ามาและเป็นอีแชซองครับที่จะแย่สกัดแต่บอลมันเปลี่ยนทางเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของอีแชซองครับแม่ พีทีสตูลกลับเข้าสู่เกมในช่วงนาทีที่ แปดสิบเก้า นะครับ สองหนึ่ง ครับแม่เจ้าถิ่นถึงแม้ว่าจะอยู่ในไทยลีก สาม แต่ความพยายามในการเล่นเกมปั้นเกมบิวอัพขึ้นมาสู้สโมสรเมืองทองเนี่ยน่าชื่นชมนะฮะ แล้วก็ได้ประตูตอบแทนไปสองหนึ่ง
นี้
ครับ
ไล่ขึ้นมานะครับนาทีที่แปดสิบแปด
แต่หลังจากนั้นช่วงนาทีสุดท้ายครับแม่วงศกรชัยกุลเทวินครับเป็นตัวสำรองลงมาในเกมนี้และจ่ายให้ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจับแล้วก็ยิงเล่นทางให้ทีมเมืองทองหนีห่างไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นประตูแรกของเจ้าตัวในสีเสื้อสโมสรเมืองทองของธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรด้วยนะครับต้องชมวงศกรชัยกุลเทวินด้วยนะฮะจังหวะนี้จ่ายเข้ากลางมาแล้วก็ธนวัฒน์จับหนึ่งจังหวะแล้วก็มองมองแล้วก็ยิงเล่นทางครับจบเกมการแข่งขันนะครับเมืองทองเอาชนะทีม พีทีสตูลไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่ารอบแปดทีมเมืองทองของเราจะจับฉลากเจอทีมไหนนะฮะจะได้เป็นทีมเยือนอีกครั้งหนึ่งหรือไม่นะฮะเดี๋ยวสามารถตามติดได้ในคอนเทนต์ถัดไปของสโมสรเมืองทองถือว่าเป็นการบิวอัพกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปชมเกมนัดชิงชนะเลิศของเมืองทองยูไนเต็ดของเราณสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายนนี้ที่เราจะพบกับทีม บี จี ประทุมนั่นเองครับ
เมืองทองยูไนเต็ดครับขึ้นนำสามประตูต่อหนึ่ง จากการทำประตูของหมายเลขสิบครับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร